หลังจากคณะกรรมการของ One Young World นำทีมโดยคุณเดวิดโจนส์และคุณเคทโรเบอร์สันผู้ก่อตั้งโครงการได้คัดเลือกตัวแทนผู้นำรุ่นใหม่จากทั่วโลกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกก็จะมีเวลาอีกประมาณ 7 สัปดาห์ ในการเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการเข้าร่วมถกประเด็นปัญหาต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมโลก และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับตัวแทนจากประเทศไทยทั้ง 100 คน ทางคณะผู้จัดงานของไทยก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมากมาย เพื่อให้ผู้นำรุ่นใหม่นะคะ ที่มาจากจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศเหล่านี้ ได้พัฒนาศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่ โดยเริ่มต้นที่กิจกรรมค่ายผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสังคม หรือว่าไทย Young Leaders Program ค่ะ
มาลงที่นี่
มาจากจังหวัดอะไร
มาจากจังหวัดสตูลค่ะ ดีใจมากเลยค่ะหลังจากที่ อีเมลเข้าประกาศชื่อเอ้ยเฮ้ยเราติดด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยคือแบบรู้สึกดีใจสุดๆ แล้วก็ดีใจที่จะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ
เราอยู่เชียงใหม่เนาะเราก็มีโครงการมีโปรเจกต์ที่เราสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆเหมือนกัน
เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ร่วมโครงการกับทางเยาวชน ที่ค่อนข้างมีตัวแทนมาจากทั่วทุกภูมิภาค แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เรียนรู้อีกหลายอย่างนะครับ
ค่ายผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสังคมเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้นำรุ่นใหม่ได้เข้าอบรมแล้วก็รับคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ด้านการทำกิจการเพื่อสังคมมากมาย เพื่อช่วยส่งเสริมให้พวกเขาได้นำแนวคิดต่างๆ ไปต่อยอดแล้วก็สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นกิจการเพื่อสังคมที่ยั่งยืนได้ต่อไปค่ะ และเพื่อเป็นการเสริมทักษะในการนำเสนอแนวคิดของตัวเองบนเวทีระดับโลก ต่อหน้าผู้นำรุ่นใหม่จากประเทศอื่นๆ รวมถึงบรรดาผู้นำคนสำคัญของโลกในหลากหลายสาขา ตัวแทนจากประเทศไทยจึงได้รับโอกาสให้เข้าพบและแลกเปลี่ยนแนวความคิดกับผู้นำแล้วก็ผู้ขับเคลื่อนสังคมในสาขาต่างๆของประเทศไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ อดีตเลขาธิการอาเซียน คุณสุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิ พิธีกรและผู้ผลิตสารคดีโทรทัศน์จากบริษัททีวีบูรพาจำกัด คุณทรงกรดบางยี่ขัน บรรณาธิการนิตยสารอเดย์ รวมถึงท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรด้วยค่ะ
คือห้องประชุมที่น้องๆนั่งอยู่เนี่ย
ข้อมูลหรือความคิด
คือเป็นห้องประชุม
คนอื่น
กลุ่มเล็กกลุ่มย่อยเลยนะคะแล้วน้องๆเนี่ยนั่งห่างจากท่านไม่กี่ฟุตเท่านั้นเองนะคะคือเป็นบรรยากาศการพูดคุยที่ค่อนข้างเป็นกันเองมากๆท่านผู้ว่าก็เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ซักถามแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นกันตลอดเวลาเลยค่ะ
มันอาจจะมา ทำ คิดของเราเอง แต่ ผมพูดเสมอครับ ว่า นักการเมือง มันต้อง
จะมีโอกาสไหมครับที่ในอนาคตในรูปแบบของผู้นำของทางด้านที่ปรึกษาที่เป็นเยาวชนหรือว่าเป็นผู้นำทางสังคมรุ่นใหม่อะครับจะมีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมต่อการขับเคลื่อนทางภาคการเมืองเศรษฐกิจและสังคมอย่างเช่นในช่วงเวลานั้นนะครับ
สิ่งที่ท่านอยากให้เราทำก็คือให้ ให้ความคิดใหม่ๆ
ในขณะที่ตัวแทนจากประเทศไทยกำลังเร่งพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้พร้อมต่อการร่วมอภิปรายบนเวทีระดับโลกเวทีนี้ ทางคณะผู้จัดงานเองก็กำลังทำงานหนักไม่แพ้กันค่ะสำหรับการเตรียมงานพิธีเปิดที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ท้องสนามหลวง เพราะงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ทางทีม Organizer ที่เป็นผู้จัดงานนะคะก็กำลังเร่งงานการเตรียมตัวสำหรับพิธีเปิดกันแบบสุดๆไปเลยนะคะเพราะว่างานเนี่ยจะจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงคือทุกอย่างจะถูกเซตออกมาจากที่ว่างๆนะคะคือเวที ห้องน้ำที่รับรองแขกต่างๆเนี่ยก็คือถูกเซตขึ้นมาใหม่หมดเลยตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ อย่างในพี่ที่อยู่ข้างๆตัวนี้ก็กำลังเตรียมงานสำหรับการถ่ายทอดสดไม่ใช่แค่ทั่วประเทศแต่ยังไปอีกในหลายๆประเทศทั่วโลก ไม่แค่นั้นนะคะการตกแต่งให้บรรยากาศในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยสวยงามก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันอย่างนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครนี่ก็กำลังเร่งขนต้นไม้นะคะเข้ามาประดับตกแต่งพื้นที่กันใหญ่เลยสสนกทมที่กำลังช่วยกันจัดต้นไม้นี่เป็นหน่วยงานส่วนไหนคะ
เป็น สวนสาธารณะครับ
อ๋อสำนักงานสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครก็มาร่วมกันจัดงานพิธีเปิด One Young World นี้ด้วย พี่ๆเอาต้นไม้มากันเยอะแค่ไหนอะคะเห็นจัดต้นไม้กันใหญ่เลย
ประมาณ 3-4 รถ
3-4 รถคือแบบเป็นรถคันใหญ่ๆอย่างนี้เหรอโอ้แล้วอย่างนี้ต้องใช้เวลาจัดกันนานแค่ไหนอะคะนี่จัดกันมาตั้งแต่กี่โมง
ก็ ทั้งวันครับ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
วันนี้วันที่3โอ้แค่จัดต้นไม้อย่างเดียวก็3วันเต็มๆ3วันเต็มๆนี่เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นเลยใช่ไหมคะอ๋อ แน่นอนว่าการจัดงานระดับโลกนะคะที่ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศในครั้งนี้ทางกรุงเทพมหานครจะต้องระดมกำลังจากผู้เชี่ยวชาญในหลายๆสาขาเพื่อมาช่วยกันเนรมิตท้องสนามหลวงให้กลายเป็นเวทีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองจากทั่วโลกที่เดินทางมารวมตัวกันที่นี่อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
หนึ่งนะครับมงกระชาบลงมาก่อน
เพราะฉะนั้นนะคะนอกจากฝ่ายที่มาเตรียมสถานที่และเตรียมการจัดงานแล้วคนที่กำลังเตรียมความพร้อมอย่างหนักไม่แพ้กันก็คือบรรดานักแสดงที่จะขึ้นแสดงบนเวทีในงานพิธีเปิดด้วยค่ะ พี่แป้งคะในฐานะที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน One Young World Summit ในครั้งนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเตรียมงานยังไงบ้างคะ
เขาเดินทางมาเหยียบเมืองไทยเลยมันจะดูแลอย่างไร
อืม
ใครมีปัญหาต้องคอยแก้ไขใครเดินทางเข้ามาได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
จนถึงการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีเปิดอย่างเห็นวันนี้นะคะแล้วก็พิธีปิดต่างๆ
อาค่ะ
สถานที่การจัดเวที ที่พักของ ของผู้มาร่วมประชุมรวมไปถึงนอกจากนี้เนี่ยความปลอดภัยนะคะต้องประสานกับทางตำรวจซึ่งให้ความกรุณาเรามากนะคะทางเทศกิจช่วยกันนะคะดูแลความปลอดภัยอย่างสูงสุดทั้งในส่วนของผู้เข้าร่วมประชุมแล้วก็สถานที่ต่างๆมีกองอำนวยการร่วมตำรวจหมดทุกที่นะคะ
ค่ะ อืมๆๆ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ในส่วนของบุคคลสำคัญด้วย
อืม แค่ได้มาเดินสำรวจพื้นที่การจัดงานที่ท้องสนามหลวง ตุลก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ของการจัดงานพิธีเปิดในครั้งนี้แล้วค่ะ พี่นัทคะการจัดงานบนพื้นที่ท้องสนามหลวงที่จากเดิมเนี่ยเป็นทุ่งเป็น สนามหญ้ากว้างๆว่างๆเนี่ยจนมาเป็นการเตรียมงานพิธีเปิดนี่พี่นัทต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับจากสนามหญ้าเขียวขจีอันนี้เราก็เนรมิตให้เกิดเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เป็น
อืม
ที่เราเห็นกันรอบๆนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเวทีขนาดใหญ่นะฮะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น Pop Up Pavilion เพื่อรองรับการจัดเลี้ยง
ค่ะ
ขนาดใหญ่ทางด้านซ้ายมือนะฮะแล้วก็เต็นท์อาหารต่างๆ พื้นที่อำนวยการต่างๆ จออุปกรณ์ทางด้านเทคนิคต่างๆ ที่เอาเข้ามา และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ
ทันสมัยให้สมกับที่กรุงเทพมหานครได้รับเกียรติเป็น
อืม
Host City คือเมืองเจ้าภาพของการจัดงาน One Young World Summit 2015 ในปีนี้นะครับ
หลังจากเตรียมงานกันมาอย่างยาวนานกว่า 1 ปีเต็ม พิธีเปิดการประชุมสุดยอดผู้นำรุ่นใหม่ของโลกที่ประเทศไทยครั้งนี้จะยิ่งใหญ่สมการรอคอยแค่ไหน ติดตามกันได้ในช่วงต่อไป ตอนนี้พักสักครู่เดียวก่อนค่ะ
We're so excited to be here in Bangkok for the first ever One Young World Summit in Asia.